สวัสดีครับ ใส่เบ็ดปลาไหลครับผม รอบนี้ในสระใหญ่ครับผม จะพายเรือหารูปลาไหลครับ มาลองดูครับผม ว่าจะมีรูปลาไหลหรือเปล่าครับ ตามริมๆครับผม ไม่วันนี้จะเล่นในสระใหญ่ครับ ถ้าในสระใหญ่ไม่มีก็ ต้องไปหาตามเหมืองตามกลางนาครับผม ไปครับ โอ้ อย่างกว้างเลยครับผม ครับ ไปครับผม เจอลุงแล้วครับผม รูใหญ่อยู่ครับ กินเลยครับ ดูดเลยครับผม อุ้ย ดูดครับดูดครับ ดึงเชือกแล้วครับดึงเชือกแล้วครับ ดึงเชือกแล้วครับผม อุ้ยรูนี้มีตัวครับผมมีลุ้นครับ ไปครับผม เดี๋ยวผมไปหาไล่ใส่ก่อนดีกว่าครับผม ถือกล้องด้วยไม่ถนัดครับผม พายเรือด้วยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีเดียวดีกว่าครับ ครับผม หารูยากครับผมโอ้ย ป่าก็รกครับ ปลาไหลลงมาในสระนี่เยอะครับผมเดี๋ยวต้องทำรันครับผม เอารันมาดักเอาครับ กว้างนะครับ ใส่ไว้ได้ 3-4 รูเองครับผม แต่ที่รู้ว่ารูแรกมีตัวแน่นอนครับ แต่ 3-4 รูที่ใส่ทีหลังนี้ไม่มั่นใจครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะพายเรือกลับไปดูครับผม บรรยากาศแดดร้อนครับผม ได้สักตัวตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งก็ยังดีครับ พายกลับมารูนั้นกินครับผมข้างบนมีที่ตั้งกล้องเลยครับผม ครับ เดี๋ยวไปตั้งกล้องดูครับผม มีลุ้นครับผมมีลุ้นครับ เหยื่อหมดครับผม เดี๋ยวมาใส่ไว้ใหม่ครับ ฟาว นี่ครับไอ้รูแรกครับผม ที่ดูดครับผม เรามาดูครับ น่าจะอยู่ครับผม โอ้อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับโอ้ยดึงแรงครับ โอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยเบ็ดอย่ายืดนะ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ดึงแรงดึงแรงโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงแรง โอ้ย โอ้ยโอ้ยแรงอย่างดีเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ครับ อุ้ยอุ้ยหมาเนี่ยผม ขึ้นมาหาในเหมืองเสริมสักตัวครับผม ครับน้ำไหลครับผมไหลลงไปในสระใหญ่ครับ น่าจะกินนะครับรูนี้ ในสระใหญ่ได้ตัวใหญ่ไปตัวครับ โอ้เหยื่อหมดครับผม รูนี้ก็ทำงานครับผม ตึงเชือกตึงเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โอ้ โหน่าจะอยู่ครับน่าจะอยู่ครับตัวนี้ ตัวนี้น่าอยู่ครับผม ตัวนี้น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับ โอ้ยดึงแรงอยู่ครับดึงแรงอยู่ครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่อุ้ยอุ้ยหมาครับผม อุ้ยในสระได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งข้างบนนี้ก็ได้ตัวใหญ่ตัวครับผม อุ้ย อุ้ยหมาครับผม ว้าว ครับ รอบสองนะครับไปดูนี้ เอ้ยรอบนี้จะได้หรือเปล่าเนาะ รอบนี้จะอยู่หรือเปล่าเนาะ โอ้ รอบนี้อยู่ครับรอบนี้อยู่ครับรอบนี้อยู่ครับผม โอ้ย โอ้ ติดมินครับผม โอ้ น่าจะติดปลายปากครับ โอ้ยหลุดเลยครับ เปล่าครับผม ใส่ไว้ก็คงไม่กินแล้วครับ ปล่อยไว้ก่อนครับผม ได้แค่นี้ก็พอแล้วครับ ครับผม สรุปผลงานครับผม ได้สองตัวครับ ตัวใหญ่ทั้งคู่เลยครับผม เกี่ยวในสระ ได้ตัวใหญ่ตัวครับผม ก็ หาดูยากครับ ปลาไหลในสระนี้เยอะครับผมสระใหญ่ครับ เพราะปลาไหลลงมาจากนาครับผม เดี๋ยวต้องทำรันมาใส่ครับผม ก็ได้ ในเหมืองข้างบนตัวหนึ่ง แล้วก็ดึงหลุดไปตัวครับผม สงสัยจะติดหมิ่นครับ ติดปลายปากครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ ดึงแรงครับผมตัวนั้น ก็ได้สองตัวนี้ก็โอเคครับผม พอได้กินครับ ครับ ตัว ใหญ่ครับผม เท่ากันเด๊ะเลยครับผม สองตัวนี้ไซส์เดียวเลยครับ สองตัวกระทะบานครับผม โอ้ ก็ คุ้มอยู่ครับ ใส่แป๊บเดียวเองครับ ก็ เดี๋ยวจะทำรันมาใส่ครับผม ในสระนี้ ปลาไหลลงสระเยอะครับ ก็ สรุปแล้ววันนี้สองตัวครับผม ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ